อยากให้พูดถึงอ่าการประกาศรางวัล The Viral Hit Award ในวันนี้หน่อยครับ
ครับผมจริงๆงานประกาศผลรางวัล The Viral Hit Award นะครับ สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ในเจตนาจริงๆแล้วนะครับก็คือเราจัดเพื่อเฉลิมฉลองครบรอบของ The Viral Hit อ่า The Viral Hit ของเรานะฮะซึ่งตอนนี้ The Viral Hit ของเราเนี่ยก็จะเป็นสื่อหนึ่งที่นำเสนอข่าวสารบันเทิงเชิงสร้างสรรค์เพื่อสนับสนุนให้ศิลปินดาราหน้าใหม่อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ศิลปินที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วอะไรเงี้ยฮะให้มีเอ่อมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นการ empower ให้กับเขาให้เขาได้แบบว่ามีขวัญและกำลังใจนะครับในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานเนี่ย ที่ดีต่อไปในอนาคตนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันเป็นครบรอบหนึ่งปีของเราพอดีเราเลยได้จัด The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ ขึ้นมาแล้วก็มี The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower ด้วยนะครับซึ่งเป็นสองรางวัลในปีนี้นะครับซึ่งตอนนี้ The Viral Hit ของเราเนี่ยฮะเรากำลังมีสาขาเพิ่งเปิดสาขาใหม่ที่ประเทศลาวเมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับซึ่งซึ่งวันนี้เนี่ยทาง The Viral Hit ของลาวเองก็มาร่วมงานกับเราด้วยนะครับแล้วก็ ตอนนี้เรามีแผนที่จะขยายไปยังประเทศใกล้เคียงนะครับก็จะมีเวียดนามพม่ากัมพูชาต่อไปนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความตั้งใจที่ ด้วยการที่เราทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมบันเทิงไทยมานะฮะเราก็เห็นว่าอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยก็เติบโตมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วตอนนี้เนี่ยฮะเราก็อยากให้อุตสาหกรรมของวงการบันเทิงไทยของเราเนี่ยครับมันเติบโตแล้วก็ ข้ามผ่านของประเทศของเราไปให้มากขึ้นและให้เป็นที่รู้จักในเอเชียในระดับ global ต่อไปอันนี้สิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่า อยากให้อุตสาหกรรมของเราเติบโตจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะนำเสนอข่าวทุกข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับกับศิลปินดาราทุกท่านนะครับที่จะทำให้เขามีกำลังใจนะเพราะว่ามัน มีแบบว่า น้องๆบางคนเป็นศิลปินหน้าใหม่นะฮะแล้วก็ เขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปแบบนำเสนอข่าวของเขาที่ไหนยังไงบ้างเลยนะครับ The Viral Hit ของเรายินดีที่จะนำเสนอข่าวสารที่เป็นประโยชน์นะครับทั้งตัวของศิลปินเองแล้วก็ตัวของ ผู้ชมด้วยนะครับอันนี้คือสิ่งสำคัญที่สุดครับ
อย่างตัวพี่เมกเองจะผลักดันยังไงบ้างเพราะคำว่าไวรัลตอนนี้มันอาจจะเป็นแบบโซเชียลก็กลับมากระแสมันมา
ครับผม
ในรูปแบบนี้หมดเลยครับ
อืมจริงจริงๆในการผลักดันเนี่ยฮะคือเราทำมาตลอดนะเมื่อก่อนแบบเราทำทั้งแบบภาพยนตร์ทำอะไรอย่างเงี้ยฮะต่างๆมาค่อนข้างแบบเยอะพอสมควรแต่สิ่งหนึ่งนะครับว่าการที่ งานชิ้นหนึ่งนะครับที่จะเป็นกระแสไวรัลได้อะครับมันต้องมีองค์ประกอบหลายๆส่วนองค์ประกอบด้วยกันและสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือพี่ๆสื่อมวลชนเป็นหนึ่งส่วนที่ทำให้ผลงานแต่ละผลงานของคนวงการบันเทิงที่สร้างสรรค์มาเนี่ยครับมีชื่อเสียงมีความเป็นไวรัลนะฮะนั้นก็ สิ่งหนึ่งก็คือ The Viral Hit วันนี้มาอายุ หนึ่ง ปี แล้วก็เป็นน้องใหม่สำหรับทุกๆท่านนะครับโอ้โหอย่างพี่ๆแต่ละคนนี่คือแบบ เป็นปรมาจารย์ของเราแล้วนะฮะแต่เนี่ยเรากำลังเป็นสื่อเล็กๆนะครับที่อยากจะเข้ามาช่วยกันร่วมผลักดันให้สร้างสรรค์สังคมในการที่สนับสนุนศิลปินไทยของเราให้มีชื่อเสียงไปในระดับ global ต่อไปนั่นเองนะครับ
โกที่เราตั้งไว้มันจะไปได้ประมาณไหนเป็นทั้งซีรีส์หนังภาพยนตร์หรือทุกสิ่งอะไรตั้งไว้
คือ
ในระดับ
ปีนี้เนี่ยเราก็ดูในส่วนของเพลงในส่วนของซีรีส์ก่อน เพราะว่าเอาง่ายๆคือปีนี้มันเข้าถึงเข้าถึงง่ายที่สุดนะครับ แต่ในปีหน้าเนี่ยนะครับเราก็จะมีสาขาภาพยนตร์สาขาของละครสาขาอื่นๆมากขึ้นนะครับ ที่จะทำให้เป็นแรงกระเพื่อมนะครับ แรงผลักดันในการที่จะทำให้อุตสาหกรรมวงการบันเทิงไทยของเราเนี่ยนะครับ มีศักยภาพต่อไปในอนาคตนะครับ ซึ่ง ตอนนี้ก็ ทีแรกก็คิดว่าทำที่ The Viral The Viral Hit Thailand ของเราก่อน ตอนนี้ก็มีที่ลาวละ มีพี่น้องนะครับ มีมีมีที่ลาว แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีที่พม่า มีกัมพูชา มีเวียดนาม แล้วก็อาจจะขยายไปหลาย ๆ ประเทศนะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการผนึกกำลังกันนะครับ ที่จะส่งเสริมให้ อุตสาหกรรมวงการบันเทิงนะครับ ของไทยของเราเนี่ยเติบโตไปข้างหน้า ไทยเราก็อยากจะสนับสนุนของเราแหละ ลาวก็อยากสนับสนุนของเราแหละ ทุกประเทศก็อยากสนับสนุนกัน แต่ถ้าเราเอาข้อมูลเหล่านี้ฮะมากระจายกัน ดังนั้นคือจากที่รู้จักแค่ในประเทศเราอะมันก็กระจายไปหลาย ๆ ประเทศ ก็ทำให้เป็นที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะมันเป็นกำลังใจให้กับศิลปินที่สร้างผลงานอะเพราะว่าบางคนแบบโอ้โหผลงานดีมาก แต่อาจจะไม่ถูกกับคนไทย เอ้ยแต่คนลาวชอบฟังอ่าบางคนแบบผลงานดีมากแต่ไทยไม่ดังเฮ้ยแต่กลับไปดังที่เวียดนามอย่างเงี้ยฮะนั้นถ้าเราผนึกกำลังกันตรงนี้แล้วมีสาขาของเราเนี่ยฮะก็เต็มที่พร้อมสนับสนุนทุกคนเต็มที่ในการที่จะ ก้าวเข้าสู่อุตสาหกรรมที่แบบ มีคุณภาพต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับผม
และเกณฑ์ในการคัดเลือก
คัดเลือกน้องๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่จะเข้ามารับรางวัลอะไรอย่างเงี้ย
ได้รับรางวัล
อ่าจริงๆเกณฑ์ในการคัดเลือกน้องเกี่ยวกับการได้รับรางวัลเนี่ยครับสำหรับ The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่เนี่ยครับก็คือเป็นจากคะแนนโหวตนะครับจากทางบ้าน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเป็น The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower ก็จะเป็นคณะกรรมการของสำนักข่าวของเราเนี่ยเป็นผู้คัดเลือกแล้วก็มอบรางวัลให้ผู้ที่เป็นกระแสอยู่ในตอนนี้นั่นเองครับผม
อ่ะโอเคอยากให้คุณแม็กซ์ฝากครับสำหรับวันนี้เลยครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ขอฝากพี่ๆทุกคนนะครับกับ The Viral Hit Thailand ของเรานะครับ เราเป็นน้องใหม่นะครับที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบค่อนข้างมีไฟพอสมควรตอนนี้นะครับ แล้วเราก็พยายามจะกระจายนะครับไปยังประเทศต่างๆนะครับที่อยู่ในภูมิภาคของเรา แล้วก็อยากจะก้าวให้ไปสู่ระดับ global ให้ได้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ถ้าสมมติว่าพี่มีอะไรให้ผมรับใช้ก็ยินดีนะครับ แล้วก็ช่วยสนับสนุนกันเต็มที่เลยนะครับ ยังไงก็ฝาก The Viral Hit Thailand นะครับ แล้วก็ฝากรางวัล The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ The Viral Hit Award สองพันยี่สิบสี่ Empower ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
โอเค